ครับ
ครับผมพลล้านมวยอยู่ออสเตรเลียครับ
ไฟต์ที่เราซ้อมมากี่วัน
สิบวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไม่หวานโภชนาครับ
อยู่ที่อ๋ออยู่ห้วยหอยที่โคราช มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
มีพยาป่าซีโฟครับ
ก็พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข้าครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอวุฒิไกรเนาะ เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย แล้วได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง เขามวยอะไร
ไม่เตะขวา
อ่ะวันนี้มาเจอวุฒิไกรวางเกมวางแผนไงดี
เราดูบนเวที
ล่าสุดเราต่อยไปที่
จำไม่ได้
นานแล้วเหรอ ที่เราก่อนที่จะมาที่เนี่ยเราต่อยไหนมา
ไม่
จำได้ปะ
จำไม่ได้
วันนั้นเป็นไงแพ้หรือชนะ
แพ้
แพ้คะแนน
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ปล่อยๆครับ
ปล่อยต่อยแต่วันนี้มาชั่งต่อยเนาะวันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
สี่เจ็ดครับ
สี่ที่ไหนนะสิบเจ็ด
สี่เจ็ด
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดีมาสบายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่ เอาชัยชนะกับค่ายนะ คุมมากี่กิโล
อืม
ประมาณ
โลนึงครับ
โลหนึ่งได้ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ละ
ห้าสิบครั้ง
คนจังหวัด
นครราชสีมา
เด็กโคราชอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ